โยบายของรัฐบาลในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รณรงค์ใส่เสื้อเหลืองตลอดเดือนธันวาคมนะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา วันนี้ดิฉันลงพื้นที่ที่ตลาดหลังกระทรวงการคลัง พบว่าพ่อค้าแม่ค้าก็มีการตั้งขายเสื้อสีเหลืองต้อนรับเทศกาล ท่ามกลางประชาชนที่มาแห่หาซื้อเสื้อเหลือง แสดงความจงรักภักดีกันอย่างคึกคัก ติดตามจากรายงานค่ะ ประชาชนต่างทยอยมาเลือกซื้อเสื้อสีเหลืองที่มีสัญลักษณ์แสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ โดยผู้ค้าได้นำเสื้อสีเหลืองที่มีลวดลายหลากหลายรูปแบบมาจำหน่าย ทำให้ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการหลายแห่งในละแวกนี้ มีบรรดาข้าราชการมาซื้อหาเสื้อเหลืองกันอย่างคึกคักจรี หนึ่งในข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยอมรับว่า วันนี้สวมเครื่องแบบข้าราชการเต็มยศ เนื่องจากเป็นวันจันทร์ที่หน่วยงานราชการรณรงค์ให้สวมใส่เครื่องแบบ ทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง พร้อมทั้งมาซื้อหาเสื้อสีเหลืองเพิ่มเติม ไว้สำหรับสวมตลอดเดือนธันวาคม ตามที่รัฐบาลได้รณรงค์ให้สวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดเดือน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงความจงรักภักดีของคนไทย ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็รู้สึกภูมิใจในในการเป็นข้าราชการอยู่แล้วนะคะเพราะเราอาชีพรับราชการอยู่ ก็ภูมิใจมากที่ได้แต่งชุดข้าราชการ ส่วนเสื้อเหลืองนี่ก็ เป็นอะไรที่นึกถึงในหลวงพ่อของแผ่นดิน ซึ่งก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เช่นเดียวกับกัญญลักษณ์ ข้าราชการกรมทางหลวง ที่เธอเริ่มใส่เสื้อสีเหลืองแล้วตั้งแต่วันนี้ พร้อมทั้งหาซื้อเพิ่มเติม เพราะเธอจะใส่เสื้อสีเหลืองทุกวันตลอดทั้งเดือน
ก็ดีสิคะถ้าจริงๆสายพ่อรักในหลวงนะคะรักพระมหากษัตริย์นะ ก็ทั้งเดือนนี้ก็ประมาณ สองสามชุดน่ะ
นอกจากเสื้อสีเหลืองจะถูกนำมาวางขายตามท้องตลาดและศูนย์การค้าทั่วไปแล้ว ในสังคมออนไลน์ก็มีการนำเสื้อเหลืองมาวางขายด้วยเช่นกัน โดยพบว่าตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการประกาศขายเสื้อสีเหลืองหลากหลายรูปแบบ และมีประชาชนสนใจสั่งซื้อจำนวนมาก ทั้งหมดนี้เป็นการสะท้อนถึงความตื่นตัวของคนไทย ที่ได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศ